กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame เนาะก็มีข่าวสารใหม่ๆมานะผม ก็เดี๋ยวให้ดู teaser ก่อนนะก็ชื่อเกมว่า Decline Samurai นะถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะเพราะว่า ไปอ่านออกเสียงใน Google แล้วนะครับผมก็มันประมาณนี้แหละนะเพื่อนๆก็ลองไปอ่านดูเนาะ ก็เป็นเกมนะเปิดลงทะเบียนนะเป็นเกมข่าวสารที่จะลงทะเบียนวันที่ 29 กรกฎาคมนี้นะทดสอบ CBT ก็เดี๋ยวผมจะเอาลิ้งลงทะเบียนแปะไว้ให้ด้วยนะครับก็จะเป็นเปิดทั้งทะเบียนลงทะเบียนทั้ง iOS และ Android เลยนะผมเนาะก็เข้าไปลงทะเบียนกันได้นะฮะเป็นเกม RPG สไตล์ญี่ปุ่นนะฮะซึ่งจากโปรเจกต์ Decline ทำอะไรนะฮะที่มีทั้งทีวีแอนิเมชัน นะใครที่เป็นสาวกการ์ตูนเรื่องนี้เกมไม่ควรพลาดนะเดี๋ยวจะมีรูปภาพนิ่งมาให้ดูด้วยว่าภาพมันประมาณไหนนะก็ดู teaser มันไปก่อนนะ เรื่องราวของโลกแห่งความฝันนะที่ถูกกัดกินนะจากปีศาจชั่วร้ายนะ มาพร้อมเพลงประกอบนะต่างๆเพื่อนๆที่สนใจก็ลองลงทะเบียนไว้นะครับผมเนาะ ก็จะมี ทั้ง น่าจะเป็น APK ของแท็บๆนะ เดี๋ยวติดตามมาดูนะครับผมก็ teaser ก็ประมาณนี้ตัวละครนะฮะใครดูการ์ตูนเรื่องนี้ก็น่ารักแบบนี้แหละนะ สาวกการ์ตูนน่าจะต้องติดตามชมนะฮะต่อไปว่ามันจะมีอะไรมาใหม่อีกนะ แต่ว่าข่าวคร่าวๆเลยนะฮะจะลงทะเบียนทั้ง iOS และ Android วันที่ 29 กรกฎาคมนี้ ส่วนลงที่ ทะเบียนก็ไม่ยากนะครับผมก็ กรอกอีเมลนะฮะอีเมลนะ iOS ก็ เลือกไปนะกรอก Gmail ของเรานะฮะว่าเป็นอะไรก็กดตกลงไปเนาะหน้าเว็บก็แปลภาษาไทยได้นะผมเนาะ เนี่ย teaser ของมันนะ ก็ประมาณนี้เลยครับผม นี่เดี๋ยวดู teaser ก็ไม่มีอะไรนะ teaser ก็จะเป็นแบบเหมือนแนะนำเหมือนฉากการ์ตูนเนี่ยก็มีบรรยากาศต่างๆนะครับผม กับเหล่าของเพื่อนเนี่ยนี่ก็บ้านทรงญี่ปุ่นเลยนะ นี่ก็เป็นพระเอกนะใช่ป่ะครับผมใครดูการ์ตูนน่าจะรู้นะครับผมแล้วก็ เนี่ยเท่มากนะระบบเกมมันจะเป็นแบบแนว turn-based นะ แล้วที่ผมเห็นภาพ เดี๋ยวดู teaser ไปก่อนเนาะ ที่ผมเห็นภาพมันนะมันจะเป็นแบบ turn-based ลงได้4ตัวแล้วก็มี debuff ต่างๆอยู่ข้างล่างเนาะแล้วก็ โจมตีศัตรูตัวมันจะใหญ่ๆหน่อยนะผมนะเดี๋ยวผมให้ดูภาพ teaser ไปก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูภาพนิ่งด้วยนะก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่น่าจับตามองมากนะแต่ว่ามันเป็น CBT นะฮะถ้าใครไม่ลงทะเบียนล่วงหน้าก็จะไม่ได้รับทดสอบเนาะไม่รู้มันจะเลือกหรือเปล่าแต่ว่า จำกัดหรือเปล่าก็ไม่แน่นะกี่คนยังไงก็เราก็ลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ก่อนนะดูตัวละครก็น่าสนใจมากนะผม นี่น่าจะนำมาจากการ์ตูนเลยนะ เพราะว่าเขาบอกว่า เป็น RPG สไตล์ญี่ปุ่นนะจากโปรเจกต์เลยนะ Decline Samurai นะ มีทั้งทีวีด้วยนะแอนิเมชัน นี่ฮะนี่ครับผมชุดหัวม่วงนี่น่าสนใจมาก นี่ก็เท่นะผมเนาะอันนี้ก็เป็นข่าวสารกันนะที่ช่องผมได้แนะนำมาเนาะก็จะมีทั้ง stream จะมีทั้งทำคลิปแนะนำเกมใหม่แล้วก็แนะนำโปรเจกต์เกมใหม่ๆแบบนี้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผม Decline Timeline แต่นี้เรามาดูกันว่า ภาพนิ่งนะฮะเป็นยังไงนี่ฮะลงทะเบียนได้เลยนะครับผมภาพนิ่งก็เดี๋ยวสักครู่นะฮะทีนี้ผมจะให้ดูภาพนิ่งนะว่าตัวเกมมันเป็นแบบไหนนะผม นี่ฮะตัวเกมมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม เห็นไหมสัตว์ประหลาดจะตัวใหญ่ๆฮะแล้วยืนอยู่ฝั่งขวามือนะฮะ ยืนฝั่งขวามือแล้วก็ มันจะมี debuff นะเห็นไหม def up นะ def up def up อะไรเงี้ยจะมีตัวทั้ง support อันนี้น่าจะเป็นตัวแจกพี่จะเป็นตัวแจกนะแล้วก็เท่มากมีดาบด้วยนะ ดาบสวยนะอันนี้ก็เป็นเวทอันนี้เป็นหอก แล้วก็จะมี debuff ข้างล่างด้วยเราโดน debuff อะไรไปนะฮะ skill น่าจะกดใช้ตรงนี้ gauge mana เห็นไหม gauge mana เต็มหลอดแล้ว 100% ก็น่าจะใช้ skill นะผม แล้วไอ้ข้างบนเนี่ยอาจจะกดได้ด้วยนะครับผมประมาณนี้นะฮะ เนี่ยบรรยากาศ ก็ประมาณเอาภาพนิ่งมาให้ดูประมาณนี้นะฮะก็ใครที่สนใจนะฮะไปลงทะเบียนล่วงหน้าได้นะร่วมทดสอบด้วยกัน จะได้แบบว่าเอ้ยเกมมาใหม่ๆเอ้ยระบบแบบนี้แบบนี้จะได้ลองไปเรื่อยๆเนาะสาวกเกม turn-based ไม่ควรพลาดเลยนะผมจะบอกเลยนะผมเนาะยังไงฝากช่อง mtogame ด้วยนะกดไลค์กด Subscribe นะให้เป็นกำลังใจของผมด้วยเดี๋ยวผมก็มีเกมใหม่ๆข่าวสารดีๆก็จะมาบอกกันด้วยนะครับผมเนาะแต่ว่าเดี๋ยว gameplay นะฮะ gameplay ก็ มันไม่มีเนาะนะฮะมันมีสั้นๆนิดเดียวนะฮะก็ไป ดูประมาณนี้แหละนะฮะก็น่าเล่นนะฮะตัวละครสวย แต่ระบบเราต้องทดลองเองนะครับผม ยังไงก็ไปลองไปเล่นนะฮะโหลด อย่าลืมนะอย่าลืมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะฮะก็เอาไปลงทะเบียนกันได้นะฮะผมไม่อยากให้ทุกคนที่ชอบแนว turn-based เหมือนผม พลาดกับเกมนี้ไปนะครับผมเนาะ วันที่ 29 กรกฎาคมนี้นะฮะอย่าลืมนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะยังไงก็มีแต่ข่าวสารเกมใหม่ๆมาแนะนำนะฮะ ยังไงก็เจอกันใหม่ผม stream ทุกวันนะฮะไม่มีวันหยุดถ้าไม่แจ้งเตือนเข้ามาดูในหน้าช่องได้นะผมเนาะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็มีข่าวสารมาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ